สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเด็กผี
ซีเด็กหงส์นะจ๊ะ
ทางช่องอยากแพร่มนะครับเจอกันเป็นประจำ
อยากแพร่มนะครับ ทุกวันนะครับ
ครับผม โอ้โห
<laughs>
เมื่อคืนนี้กลางดึกที่ง่วงเหงาหาวนอนกับสามแต้มแบบมายังไง
ครับ <laughs>
แล้วก็มีอโมริมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาในจุดนี้นะ เป็นจุดเดียวกับที่ผมมองมาตลอดนะไม่ต้องบอกกันเดาเดาได้นะ
อ๋อ ครับผม ใช่ฮะ อย่างลิเวอร์พูลครับผมก็มาเก็บตกเล็กๆน้อยๆครับที่ลิเวอร์พูลชนะอิปสวิชทาวน์มาได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับผมแล้วก็อาร์เนอร์ครับก็ได้กล่าวหลังเกมครับจังหวะที่เอนโดโดนกระแทกอย่างแรงนั่นเองนะครับทำไมไม่ให้ใบแดงนั่นเองนะฮะ
อืม อ่า อืมน่าคิดนะอ่า
ใช่ครับซาร่าครับผมก็สร้างสถิติครับผมก็แซงเทอรี่องรีครับผมในทำเนียบของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะฮะ
ครับ อืม
ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมไล่มาติดๆเลยนะขึ้นระดับต้นๆเลยนะ
โอ้โห นะ
อ่า
อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะ โดยการกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ให้กับรายการเด็กผี
ซีเด็กหง
ทางช่องอยากแพร่มนะครับถ้ากดไลค์กด
อยากแพร่มนะครับ
Subscribe กันเรียบร้อยแล้ว ตามมาดูกันเลยอ่ะขอสดๆร้อนๆกันเลยนะ ก็เป็นเมื่อคืนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนฟูแล่มใช่ไหมเอ่อรูเบน
มาครับ
อโมริมก็ส่ง สิบเอ็ด ตัวจริงเป็นอองเดโอนาน่า มาไทเดอริก แฮร์รี่แม็กควาย ลิซานโดมาร์ติเนส
อืม
นุแซมาซาลาวุย มาเนลกาเต้ บูโน่ ฟาร์นันเดส เดียโกดาโล อามัดดิอาโล อเลฮานโดกานาโช แล้วก็หน้าเป้าเป็นลาสมูทฮอยลุน เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มก็เป็นฝ่ายที่ดูดีกว่านะ
ว้า
ในครึ่งแรกของเกมที่โคตรชวนง่วงในยามตีสอง
ครับ
ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างปีศาจแดงก็เล่นเกมช้า หมดครึ่งแรกไปมันก็เลยจบไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
ใช่
ครึ่งหลังเปิดมาเกมมันก็เนิบๆเหมือนเดิมนะ ลูกทีมของรูเบน อโมริมก็ยังไม่หยุดสานต่อสถิติสุดอนาถนะ โดยที่ยูไนเต็ดยิงประตูจากจังหวะ open play ในเกมพรีเมียร์ลีกครึ่งแรกไม่ได้เลย สิบสอง นัดติดกันแล้ว
โอ้ โห
จนมาถึงนาทีที่ เจ็ดสิบแปด
ครับ
อเลฮานโด กานาโชหลุดมาในเขตโทษทางด้านซ้ายส่งมากลางหวังให้ไอ้หนูคอริเยอร์เนี่ยสับไกล แต่ว่าเกมรับเจ้าบ้านเนี่ยเข้ามาสกัดบอลหลุดมาถึงลิซาโดมาติเนสที่ดันสูงขึ้นมาใช่ปะ
ครับ
ปวดแฉลบซาชาลูคิดไปบอลย้อยติดไปมือแบเลโน่นะ แต่ก็ยังแรงพอที่จะมุดตะข่ายลงไป
ใช่ครับ
สุดสวยเหมือนกัน
ใช่
ลูกนี้ก็ลูกยิงใบไม้โลกซึบะสะ
<laughs> กองหน้าไม่ยิงเอากองหลังยิงแทนอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไม่เป็นไรใครยิงก็เป็นประตูเหมือนกัน จากนั้นฟูลแลมก็มีโอกาสบ้างนะในช่วงท้ายเกมเป็นไอหนูโทบี้คอลเลเยอร์สกัดบอลออกจากเส้นประตูจากลูกโหม่งของโจอาคิมแอนเดอร์เซนจังหวะต่อมาก็เป็นโรดิโกมูนิชก็ยิงประตูข้ามคานจากระยะจอๆ
เออ ใช่ครับ
ก็ทำให้ฟูลแลมเนี่ยตีเสมอไม่ได้ แล้วก็อามาดเกือบจะได้ประตูปิดฉากชัยชนะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยการส่งลูกเข้าไปสู่ก้นตะข่ายเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายแล้ว
อ่า ใช่ครับ
วี เอ อาร์ ก็ตัดสินว่า <laughs> อามัดมา
ล้ำหน้า
อามัดล้ำหน้านะตอนออกตัวไปเล็กน้อย
ใช่ครับ
มาคุยเรื่องนี้กันหน่อยนะ ที่ผมสังเกตได้ก็คือราสมุสฮอยลุนเนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังมากในเกมนี้สองเกมล่าสุดแล้วที่ราสมุสฮอยลุนเนี่ยเริ่มต้นด้วยการอยู่บนมานั่งสำรอง
อืม
แต่นั้นเนี้ยฮอยลุนก็ได้รับความไว้วางใจจากอาโมริมในการดวลแข่งกับเจ้าสัวน้อยใช่ไหม
ครับ
แต่ก็ต้องพบกับความยากลำบากเมื่อต้องต่อสู้กับกองหลังตัวกลางสองคนที่มีร่างกายแข็งแกร่งของทีมเจ้าบ้าน
ใช่
และโอกาสทำประตูเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างได้เลย
ครับ
โดยฮอยลุนก็จ่ายบอลให้เพื่อนได้เพียง หก ครั้งตลอด ห้าสิบแปด นาทีที่เขาอยู่ในสนาม
อืม
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าลาสมุสฮอยลุนเนี่ยอาการหนักมากนะครับ ไม่ใช่แค่เก็บบอลไม่ได้นะ
นะ
แต่เก็บบอลไม่เป็นเลยดีกว่า
ครับ
ทุกครั้งที่บอลไปถึงนะฮอยลุนเนี่ยจะทำบอลเสีย ไม่จับบอลลั่นก็ถูกคู่แข่งแย่งง่ายๆ
อืม
ต่อให้จับบอลได้ก็จะจ่ายแบบขาดขาดเกิน เออ เมื่อกองหน้ามันพักบอลไม่ได้อ่ะ คู่แข่งเขาก็เอาบอลมาบุกโจมตีกลับอย่างรวดเร็วได้
ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแม่งเล่นเหมือนสิบคนครึ่งอ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเกมนี้แม่งเป็นเกมออดิชั่นเพื่อหาตำแหน่งตัวจริงในอนาคตนะ
อ่า
รับรองฮอยลุนมึงนั่งยาว
ใช่
เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะ ที่ผม จับตามอง
ไม่เจอไม่ใช่คนละจับตาแหม
เอ่อเมื่อโทบี้คอริเยอร์ครับ ถูกส่งลงสนามแทนมานูเอลโกเต้ที่เหมือนจะได้รับการบาดเจ็บ เฮ้ย สองสามครั้งที่แล้วอ่ะ
อืม
ผมก็มองนะว่าไอ้หนูเนี่ยมันทำผลงานได้ดีนะในเรื่องการที่เขา
ครับ
movement ขยับตัวในเวลาที่ตัวเขาไม่มีบอลอยู่กับตัว เฮ้ย
ใช่
มันเกมรับก็ เหมือนจะคุมพื้นที่ได้ดี
อืม
เกมลุกเขาก็มีการสอดแทรกขึ้นไปได้นะ แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนว่า ยังต้องมีการสะสมประสบการณ์แล้วก็เทคนิคอยู่บ้าง
ครับ
และเกมเนี้ยคอริเยอร์ก็เป็นคนช่วยเซฟสามคะแนนให้กับปีศาจแดง
ใช่
จากการโหม่งเคลียร์ลูกบนเส้นนะ ในขณะที่คนที่คุณก็รู้ว่าใครยืนขาตายไปแล้ว
ใช่ แต่ใช้สายตาเซฟ
<laughs> จบเกมก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเอามาชนะฟูลแลมได้ถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ครับ
หลังเกมรูเบน อโมริมก็ยอมรับว่าทีมมีปัญหาใหญ่ที่เกมรุก แม้ว่าจะบุกชนะฟูลแลมเก็บสามแต้มได้สำเร็จก็ตาม โดยที่อโมริมก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าในครึ่งหลังเนี่ยพวกเราอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่เราก็ขาดความเร็วและพลังในเกมบุก
อืม
อืมมึงก็รู้นี่
อืมอ่ะ
เออ กูก็พูดอยู่ตลอดเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายการแก้ไขนี้ก็ยังไม่มีนะ
ใช่ก็เหมือนเดิม
เหมือนเขาจะส่งสารไปถึงผู้บริหารระดับสูงหรือเปล่า
อ๋อส่งซิกเล็กๆน้อย
เออ ว่าแบบ เฮ้ย กูต้องการพลังงานในแนวรุกนะ
ๆไง
มึงต้องหามาให้กูได้แล้วนะ
อ่า
แล้วอโมริมเขาก็บอกว่า เออ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละ เราจำเป็นที่จะต้องมีนักเตะที่คอยสร้างสรรค์บอล สร้างสรรค์โอกาสมากกว่านี้ เรามีปัญหาในรายละเอียดหลายจุด
ครับ
แต่การชนะก็ช่วยให้เราพัฒนาขึ้น เราต้องปรับปรุงอีกมาก ทุกคนก็รู้สึกได้ แต่ครั้งนี้เรารักษาผลการแข่งขันไว้ได้เท่านั้นเอง แล้วเราก็ได้หนึ่งประตู แล้วจากนั้นเราก็ปิดเกมได้ มันก็เป็นเรื่องสำคัญจริงๆที่เราต้องคว้าชัยชนะไว้ก่อนนะตอนนี้
อืมคือแบบเอาซะขอให้ชินเฉือนหนึ่งศูนย์ก็เอาใช่ไหมใช่ไหม
เอาสามแต้มก็เอาไง
อ่า
อ แบบตอนที่มึงไปเยือนฟอเรสต์มึงแหมสามตอนนั้นในใจมึงก่อนที่นูเยสจะยิงมึงก็คิดเหมือนกูไอ้เหี้ย
ใช่
หนึ่งลูกกูก็เอาไว้ก่อนนะใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่ะและนี่ก็คือข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ครับ
โอเคมาเก็บตกของลิเวอร์พูลได้เล็กน้อยนิดนึงขอเล็กน้อยพอฮะเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรว่าทีมมันดีอยู่แล้วนะแล้วก็ชนะมาได้แบบว่าขาดลอยกันนะฮะ
เออ
ก็คืออิปสวิชทาวน์ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษ ก็คือลิเวอร์พูลว่าผมก็เปิดบ้านชนะอิปสวิชทาวน์มาได้สี่ประตูต่อหนึ่งแบบว่าโอ้โหสบายสบายตีนะยิงยังไงก็รู้สึกว่าเป็นทางของลิเวอร์พูลมากกว่านะครับผมมาดูคุณภาพทั้งสองทีมดีกว่าคือเขาอะแตกต่างกันสิ้นเชิงแล้วผมคือจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งนะหงแดงอะเลี้ยงหลบได้ง่ายมากเกมสวนกลับของอิปสวิชทาวน์ครับผมก็คือไม่ได้เลยนั่นเองนะฮะไม่แม่นพอแล้วอิปสวิชทาวน์ครับผมก็ออกบอลง่ายไปแล้วก็เสียบ่อยเกินครับผมทำให้ลิเวอร์พูลคือแบบว่าเข้ามาทำเร็วมากเลยฮะผมก็แย่งบอลไปได้ง่าย
เออ อ่า เออ อืม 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 อืม
ถ้าเป็นภาพรวมในครึ่งแรกนะจริงๆอ่ะเกมมันจบแต่ครึ่งแรกแล้วครับเพราะว่าลิเวอร์พูลยิงทั้งหมดสามประตูต่อศูนย์แล้วอ่ะเออแต่ภาพรวมทั้งเก้าสิบนาทีแล้วกันจริงๆแล้วอ่ะอิปสวิชทาวน์ก็สู้ได้เหมือนกันนะก็มีการ
อืมใช่ สามลูก ใช่
press อยู่แต่ก็
อืม
ไม่สามารถทำอะไรลิเวอร์พูลได้ครับผมและก็เกิดช่องว่างให้ลิเวอร์พูลนี่แหละได้ยิงอีกต่างหากครับผม
อืม
บอกเลยว่าครึ่งแรกอิปสวิชทาวน์อ่ะไล่ press และนั่นแหละจนเสียประตูไปนั่นเองนะฮะแล้วเหมือนครึ่งหลังอ่ะอิปสวิชทาวน์ก็ไม่เอาอะไรแล้วครับกูไม่ press แล้วรู้สึกว่าครึ่งแรกพอ
อืม
press ไปใช่ปะ
อืมอืม
ทำให้เกิดช่องว่างแล้วทำให้เสียประตู
อืม ก็กูบอกแล้วว่าจะเปิดที่ว่างหลังลาย
ได้อิปสวิชทาวน์ครึ่งหลังอิปสวิชทาวน์ก็เลยแพ็กเกมรับเลยคือแบบต่อให้บอลถึงโกหรือบอลถึงกองหลังกูไม่เอาเร็วแล้วกูเอาชัวร์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เล่นเร็วเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยฮะจะใช้แบบว่ารอลิเวอร์พูลเสียบอลเองมากกว่าแล้วใช้จังหวะนั้นอ่ะสวนกลับอย่างเร็ว
อืม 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 มันควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก หวังพึ่งอะไรไม่ได้เลย
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าครึ่งหลังอ่ะอิปสวิชทาวน์อ่ะคุมโซนได้ดีมากนะเพราะในช่วงหลังอ่ะทำให้ลิเวอร์พูลอ่ะเจาะได้ยากขึ้นแล้วก็ไม่มีช่องให้ยิงเลยนอกจากแบบเคาะบอลไปบอลมาคือแบบมาซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีผมคิดว่าโอ้ยกูดูแล้วปวดหัวว่ะ
อืม เออ เออ อืม
<laughs> แบบเอาสักจุดได้ไหมวะอะไรเงี้ย
<laughs> เออแล้วทำไมอีสวิตมึงไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
<laughs> ใช่ คือแบบว่าคงแบบว่ากลัวลิเวอร์พูลเม่อๆมั้ง ก็เลยดันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ก็จบแบบสวยครับผมก็คือสี่ประตูต่อหนึ่งใช่ปะแล้วก็เก็บสามแต้มไปถือว่านัดนี้ลิเวอร์พูลก็อาจจะเรียกความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงก่อนๆหน้านั้นอ่ะอาจจะดูเป๋ๆไปสักระยะใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
นัดนี้แหละครับผมผมคิดว่าทางลิเวอร์พูลน่าจะแบบว่าเพิ่มความมั่นใจแล้วว่าเออตัวเราอ่ะจะเล่นยังไงเกมรับเป็นยังไงเกมรุกเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม
อืม ครับผม
โอเคมาต่อด้วยนี่ดีกว่าอาร์เนอร์ครับก็ได้ออกมาบอกประเด็นของเอนซิโซครับผมที่เข้าปะทะใส่เอนโดอย่างแรงนั่นเองนะครับอาร์เนอร์ครับผมก็บอกว่าผมรู้สึกกังวลนะเมื่อเห็นจังหวะฟาวล์ผมก็คิดว่ามันดูไม่ดีเลยและปฏิกิริยาของผู้เล่นที่อยู่รอบๆตัวแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยแม่งหนักแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่แค่ไม่นานครับผมพอรักษาอะไรหายใช่ไหมฮะเอนโดก็บอกว่ารู้สึกว่ามันมึนเล็กน้อยผมส่ายหัวสองสามครั้งใช่ปะแต่เขาก็กลับมาเล่นต่อครับผมสภาพจิตใจของเขามันนั่งเหลือเชื่อนะและเขาก็ดูปกติดีแต่
อืม <chuckles> เออ อืม
ทำไมได้แค่ใบเหลืองครับท่าน จริงๆอ่ะเป็นควรใบแดงด้วยซ้ำนะฮะต่อให้คุณดูภาพช้าหรือว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ อืม
คือมันโดนใบแดงอ่ะ จริงๆอ่ะถ้าผมอ่ะ
อืม
กรรมการครับ
<laughs>
อยู่ตรงไหนครับ
มึงยังไม่ชิน
ระหว่างกลาง
มึงมึงไม่ชินอีกเหรอ
โอ้โห เข่าลอยมาขนาดนั้น
เออ มึงยังไม่ชินกับเอ่อมาตรฐานกรรมการพรีเมียร์ลีกอีกเหรอกูฟังแล้วกูแบบอืมอืมอืม
อันนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นว่าโดนใบแดงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม
เออ
ต่อมาดีกว่า โมเมดซาร่าครับผมก็แซงหน้าเทลลี่อองลีครับผมตำนานของอาร์เซนอลในทำเนียบดาวยิงสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนัดที่เจอกับอิปสวิชครับผมซาร่าก็ซัดเป็นหนึ่งประตูใช่ปะจากประตูในเกมนี้ครับผมทำให้ซาร่าสะสมประตูในพรีเมียร์ลีกอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแซงหน้าเทลลี่อองลีมารั้งอันดับเจ็ดและจ่อขึ้นแซงหน้าแฟรงค์แลมพาร์ดที่ทำไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประตูนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ครับประตูที่ทำได้ในเกมนี้ก็ยังเป็นลูกที่หนึ่งร้อยของซาร่าครับทำได้ในการเล่นที่แอนฟิลด์นั่นเองนะฮะ
ครับ อืมยิงแทนฟิลร้อยลูกแล้ว
ใช่ครับผมก็ทำให้เจ้าตัวก็สะสมประตูในซีซั่นนี้ไปสิบเก้าลูกบวกกับสิบสามแอสซิสต์ครับผมก็เป็นดาวซันโวอยู่นะจ้าอ่า
เออ เออ
โอเคครับผมหลังเกมของลิเวอร์พูลก็มีประมาณนี้ครับ
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาคุยกันนะครับ ระหว่างหลังเกมที่โคตรน่าเบื่อของ Manchester United แล้วก็ปัญหาเดิมๆเนี่ย คอมเมนต์มาคุยกันนะ
ครับผม
แล้วก็ข่าวของลิเวอร์พูลนะที่โอ้โหอุตส่าห์ถล่มอิปสวิชมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะ
ชีวิตมาได้
แล้วก็รวมไปถึงช็อตของวาตารุเอนโดเป็นยังไงบ้างครับ
โดครับ
ใครคิดว่าควรจะต้องเป็นใบแดงก็ลองคอมเมนต์ลงมาดูนะ
ครับผม
แล้วก็ซาร่าก็ยินดีด้วยแล้วกันนะ เออยิงได้
อ่าค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆซาร่า
อ่ายิงได้แบบว่าสร้างสถิติไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็ดูซิว่าฤดูกาลหน้ามึงจะอยู่ได้ได้ได้อยู่ทำสถิติหรือเปล่า
ใช่ กลัวไม่อยู่ด้วยแหละ
เอาครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับ โดยการกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ให้กับรายการเด็กผี
ซีดีของ
ทางช่องอยากแพร่มนะครับเจอกันเป็นประจำ
อย่าแพร่มนะครับ ทุกวันนะครับ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครั
สวัสดีครั บเฮ้ยผมขอแถมนิดหนึ่งแล้วกัน
บ อืม เออ
มีลอสเคอร์เคส
อืมว่าไง
เขาไม่มาแล้วนะ
เออ
ไม่มาลิเวอร์พูลแล้วพี่
เออ ดีใจด้วยนะไหนบอกว่า โอ้โหเขาอยากมา อยากอยู่ อยากมา
คือเขาทำช่อง YouTube ไง
เออ
แล้วเรามีแฟนบอลอ่ะไปถามว่าเอ้ยสรุปอ่ะย้ายมาเปล่าก็เลยเคอร์เคสบอกว่าอะไรป่ะ
เออ อืม อืม
ผมจะไม่ย้ายไปลิเวอร์พูลทุกคนฟังนะผมจะไม่ย้ายเด็ดขาด
เออ เอามีมีด้วยเหมือนกัน เอาไหม
อืม อะไร
ประธานเลเช่ออกมาบอกว่าจะไม่ขายดอกูในช่วงในช่วงหน้าตลาดหน้าหนาวนี้ พอกันมึงอะกู
ใช่ เฮลทั้งหมดครับผม